สวัสดีค่ะ เฟิร์นค่ะ
โฟกัส
วันนี้เฟิร์นกับโฟนค่ะ ก็เดินผ่านไปเห็นสกุชชี่น่ารักน่ารัก
ติดกันได้ด้วยนี่
น่ารักมากเลยนะคะ
อ้าโต
เฟิร์นก็เอามาให้ดูกัน
โฟก็เอามาให้ดูดูตามสบายอะ ติดกันได้ด้วยติดสักอย่าง
นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็หน้าตาเป็นไข่ขี้เกียจ
จริงไหม
นี่ไงไข่ขี้เกียจ ไข่ขี้เกียจมีตั้ง3หน้า พอดีเดินผ่านก็ไปซื้อมา น่ารักมากเลยนะคะ
น่ารักมาก
นิ่มด้วยแต่ไม่สโลว์
ไม่สโลว์อะแต่นิ่มมาก
ใช่ นุ่มๆ
เดี๋ยวเราเอาพวงกุญแจติดมาแล้วเราจะกลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่
หอมด้วยนะคะมีกลิ่นหอมด้วย
เมื่อไหร่ผมจะเอา พวงกุญแจนี้ใส่สองอัน
เฟิร์นก็ไม่ได้
ตรงนั้น
เจอแค่3อย่างนี้ เฟิร์นยังมีอีก
ฮะเจ๊เฟิร์น
2อย่าง
โอ้ยงั้นหนูต้องขอสักหนึ่งอย่าง
เป็นไอติมนะคะ เป็นไอติม เฟิร์นก็จะแกะให้ดู
หนูจะเอาอย่างอื่นนะมีไหมอะ
มีอีก เดี๋ยวเอาให้ดูเป็นเซอร์ไพรส์ นี่นะคะก็เป็นไอติม สตรอเบอรี่ อุ้ย slow ด้วยนะคะ
ฮะ slow เหรอ
ใช่ slow
แล้วอีกอันหนึ่งมันจะ slow ไหมนะ
นี่ อันต่อไปเป็นแฮมเบอร์เกอร์
ไม่ต้องพูด slow หรือไม่ slow ถึงไม่ slow ก็เอาอยู่ดีเอ้ย
เฟิร์นนะก็จะแกะค่อยๆแกะนะคะ
เดี๋ยวมันขาด
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมันขาด <laughs> แกะออกมาแล้ว อันนี้ไม่ slow แต่มีกลิ่น
ไม่ slow หอมไหม
เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์
อ๋อ งั้นหนูเอาไอติมก็ได้
นี่
slow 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 slow
ไหนบอกว่าถึงไม่ slow ก็จะเอา อาสีไม่ slow นี่ของเฟิร์น slow
slow slow slow
ไอติมสตรอเบอรี่ เฟิร์นชอบอะไรที่มันเป็นสตอนะคะ เบอร์รี่ สตรอเบอรี่ เฟิร์นชอบอะไรที่มันเป็นสตอนะคะ เบอร์รี่ด้วยค่ะ เบอร์รี่ อย่าลืมคำว่าเบอร์รี่นะ
ชอบขนาดนั้นเลยเหรอ
เฟิร์นชอบคำว่าสตรอเบอรี่
วูชา ไง
ชอบกินรสสตรอเบอรี่
ที่ ดูนะ นี่พวกนี้
ชอบอะไรที่มันเป็นสีชมพู
ก็จะติดกันทั้งหมด ติดกันเป็นผู้ร้าย
ตอนนี้มี5อัน
นี่ตอนนี้มี3อัน
นี่
เย้ตอนนี้มี3อันแน่
น่ารักมากเลยแต่ละอัน
นี่เป็นพวงกุญแจ1 2 3
อันนี้ของเฟิร์สก็จะเป็นแบบปากแบบ
โฟก็จะ
อะไรประมาณนี้
มีปากเหมือนเจฟเฟิร์นแล้วก็ปาก
ยิ้ม smile
นี่
smile smile แล้วก็เป็นอันนี้แบบว่าหลับตาข้างนึง <laughs> พูดไม่ถูกขนตา ใส่ขนตาปลอมมันร่วง <laughs> นี่หน้ามันเป็นอย่างนี้ <laughs> ทำหน้าไม่ถูกเหมือนกัน ก็อันใหญ่2อัน ไอติม1อัน อันเล็ก2อัน ก็น่ารักมากเลย นี่จะสโลว์ไอตีน ไอตีน เอ้ย ไอติม สโลว์มาก
โอ้
วันนี้นะคะก็จบคลิปซากุชชี่เพียงเท่านี้
ใช่
ถ้าอยากซื้อก็หาซื้อได้ที่
ร้านไหน
ร้าน
ร้านไหนช่างเถอะมา
ไหนก็ไม่รู้ แถวสำเพ็งนะคะ ก็จะมีซากุชชี่เยอะแยะมากมายเลย
ใช่
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
เรา
ละลายแล้วนะคะ กำลังเริ่มจะเปลี่ยนสี
โง่ อร่อยส่วนนี้ก็คือช้อนช็อกโกแลต
นุ่มมากเลย
คนต่อ ช็อกโกแลตก็คนต่อ
อร่อยมาก